ไงทุกคน วันนี้เราค่อนข้างหมดไอเดียเลยไม่ค่อยเล่นเกมอื่นนะนะ มา เกมนี้ เกมเดิมที่เรารู้จักเป็นเกมที่เออมันเกมมากเลย มาเฮ้ยมีนกด้วยไอ อือหือ ทุกอย่างเหมือนเดิมไม่เปลี่ยน เธอไม่เปลี่ยนไป แล้วก็นกก็บินหนีเราเหมือนเดิมมันมันกลัวอะไรวะเฮ้ย กลัวโดนต่อย ไปครั้งนี้เอมเราไม่ค่อยเล่นเป็น อี พี สักเท่าไหร่อะนะ มัน อืมยังไงก็ตามเราจะไม่เล่นเป็น อี พี เด็ดขาดเพราะว่าโอ้ เราเล่นโคตรกากเลย เล่นโคตรโง่ เล่นโคตรซิกมา ไป ต้นไม้ต้นแรก อะไรนะไฮยีน่า ไฮยีน่าเออเออ ไฮยีน่าเออเออ ไฮยีน่าเออ หืมโคตรไก่เลยไฮยีน่าเอาเอานี่ไปเออ โอ้ยโอ้ยโอ้ยอย่าลีน่าอย่าทำแบบนี้โอ้ยเออ อุ๊บอุ๊บอุ๊บโอ้ยไอ้เกย์โอ้ยเออเออเออ เออ ไปสักทีแล้ว ฮะ ฉันอยู่จุดสูงสุดกว่าเจ้าเอ้ยไม่ใช่ฉันอยู่จุดที่สูงกว่าเจ้า ไปเลยเอาออกไป มันจะไปเรียกเพื่อนมาดิ ไอ้พวกคนหลงหลงฝูง โอ้ยจะตายแล้วเนี่ย โอ้ยไม่น่าไปไฟกับมันเลย เหลือหนึ่งหัวใจ นี่มันการ survival แบบใดกัน เอาว่าเดี๋ยวเราจะเอาชีวิตรอดเพียงแค่หนึ่งหัวใจอะนะแล้วก็ตัดไม้แค่สี่ต้น เอ้ยไม่ใช่ตัดไม้แค่สี่ท่อน นักเลงคีย์บอร์ด มา ฮึบ อย่างแรกครับครับโต๊ะครับ ฮึบ เอานี่มา เอานี้มาด้วยอ่ะ อันสุดท้าย มีด อีโต้ เฮ้ยเราเราต้องคราฟไอ้ หอกด้วยดิ ไม่ไม่งั้นชีวิตเราจะยากขึ้นแบบสามร้อยเปอร์เซ็นต์ มา คราฟหอก แล้วก็เอาไม้ โคตรน่ากลัวไม้ อะ โอเคมา เพราะฉะนั้นเราพร้อมแล้วเราพร้อมสำหรับการ ปะทะครั้งใหญ่ เราคือถ้าเราถ้าเราโดน มานี่ ปุ๊บอีโต้เอาอีโต้ไปอีโต้เออ อืม อืมแตก รอดโอเค <laughs> ก็บอกแล้วมันจะเล่นยากขึ้นแบบ สามร้อยเปอร์เซ็นต์ มา เฮ้อ อืมเราจะกินหรือยังไม่กินดีวะ เรา มันเราต้องกิน หุยนี่มันของดี ขอบคุณ ขอบ ขอบคุณมาก เอานี่ไป กิน กินอีก ห้าโคตรอร่อย หุย นก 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 ไม่โดนดิโอ้โห สักวันหวังว่าจะโชคดีเจอนกติดต้นไม้อะนะ เอาแล้วหอกเราไปไหนวะเนี่ย เอ้ยหอกเราอะอ๋อนี่ไง โอ้ยว่าจะฆ่าซะหน่อย โอเค เราไปหาทำเลดีๆสร้างบ้านกันเถอะ หืมไฮยีน่า เอโยไฮยีน่าน่าเกลียด ทำไมมันมา มันมากับหมาป่าวะ โอ้ยชิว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 ไป เออ เฮ้ยเราเอาโอ๊ย ฮะ ดูโดนเข้าหลัง โดน โอ้ย เข้าหลังแบบหืม โคตรลูกผู้ชายอ่ะ เฮ้ยเอาใหม่ดิ มันทำไรเนี่ย เข้าหลังดูดิ โหฟ้าผ่าใส่ปลา อันนี้แปลกแล้วเด้อ อย่าทำแบบนี้ โดนเข้าหลังเฉยอะไรอ่ะ <laughs> สงสัยมันโกรธเราที่ไป ไปขย้ำเมียมันมั้ง เฮ้ย แล้วศพเราอยู่ไหนวะเนี่ย ศพน่าจะอยู่ไกลอ่ะ อ๋อ อยู่ใกล้ๆนี่เอง ทำแบบนี้เพื่ออะไรวะ แบบ ไอ้เกย์ เอ้ยแล้วมันกินเนื้อเราไปแล้วอ่ะ เอ๊ะ ไม่ได้ ทำแบบนี้ ใครมันตัวไหนกินเนื้อไปวะ มาดิ อืม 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 เฮ้ย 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 ไอ้เกย์เฮ้ย เอาตัวนี้ เอาตัวนี้ต่อ ฮุบ ฮุบ เอา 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 เอานี่ไป มาช่วย มาช่วยเมียเองเหรอ มาช่วยเมียเหรอ มาไปเลย หนี หนีไป หนีไปไกลๆ อุตส่าห์ล่าเนื้อ อุตส่าห์ล่าเนื้อเป็นหมาป่าออกล่าซะหน่อย แม่ง เอ้ย อะไรมันฮะ มัน มันจะเล่นหลังอีกแล้ว เอ้ย ไป <laughs> มันจะเล่นหลังแต่ เกือบจำ เกือบ เกือบจะกลับมาได้แต่แต่หลับเฉย ไป เอานกกระยางไหมเอานกกระยาง เนี่ยนก เฮ้ยจะเอานกกระเฮ้ยอย่าทำ อุ๊บเฮ้ย อย่าทำ แบบแบบนี้ออกไป จะล่านกกระยางแต่โดน สอยโคตรหลายทีอะไอ้ นกกระยางนก นกกระยางเอ้ย จะตายอยู่แล้วเอาเอาของมาเร็วๆเอามา จะตาย โอ้ ให้มาแต่ขนอะไรมัน โอ้ยโอเค เราฆ่านกกระยางไป โคตรอร่อยเนื้อซอยจุ เฮ้ยอย่าไม่เอาแล้ว <laughs> จะตายอยู่แล้ว อ๋อ จะวางโต๊ะเผื่อเผื่อซิกมาเฉย ฮึบ ทำหอกใหม่อ่า ได้หอกใหม่ละ แล้วก็ ทำอันนี้โอเค แล้วมันจะพังแล้วนะ อุ้ยเลื่อนไม่รี เลื่อนไม่รีจะบอกใครจะขี้ลงไปให้เต็มกระดาษ นี่ดูดูดู เฮ้ยเฮ้ยมันจะมืดแล้วนี่หว่า จะมืดแล้ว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  <laughs> อาจจะได้ไม่เปลืองไม่เปลืองใบไม้ อืม นอน <gasps> อ่ามาละ เฮ้ยทำอะไรเนี่ย นี่มันมันนี่มันหมีนี่ว่ะ ออกไป เอาเอาหมีออกไป มาดิมาดิ เข้ามาเฮ้ยเข้ามาเข้ามา อืมอืมอืม อย่าให้มันเข้ารูได้นะ ไปดิไปออกไปไกลๆไป ไอ้พวกนี้ โอเค เอ้ยมีหมาป่าเนี่ยเอ้ยอย่า เข้ามา <laughs> จะขู่ให้เรากลัว มันหนีไปแล้ว เอามาใหม่มาใหม่ เกือบหลับแต่กลับมาได้มา เข้ามา ไม่จ้าแล้วเหรอ อุ้ยอุ้ยอุ้ย อืม อือ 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 ไล่หวด อือ <laughs> เสือ เอ้ยไม่ใช่ไอ้ <laughs> กิซซี่แบร์โดนเกลียน แบบฆ่าฆ่าตายหมด ปุ๊บ ว้าวนิดเดียวเอง อะไรแล้วมันหนีกันนะ โอ้ย แล้วก็พังไปด้วย โอ้แตก เฮ้อ เฮ้อเฮ้อเฮ้อไอเก มาสักทีเฮ้ย เฮ้ยว่าจะเอานกกินน้ำซะหน่อย โอเคฮะ เดี๋ยวเรา จะมาต่อกัน ใน อี พี หน้า ไว้เจอกันใหม่ในภายหลัง บ๊ายบาย เฮ้ย เอา แค้นจัดไอเนี่ย แค้น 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 เด็กขี้แค้น มาดิ มาดิ แตก โอเค บ๊ายบายฮะทุกคนเราไป เฮ้ย นั่นไฟไหม้นี่หว่า <laughs> ไม่โดนอีก โอเคเป็นว่าบ๊ายบายฮะทุกคนเราเราถ่วงเวลากันมามากพอ พอละ บ๊ายบาย อยากไปแต่ก็ไม่อยาก